สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moo AFC Arsenal นะครับ วันนี้นะครับพกพกไมค์มาด้วยนะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าต้องมีข่าวนะครับ เมื่อวานเอา small talk นะครับ มันก็เสียงจะไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็มีข่าวนะครับ ก็ตอนนี้ประมาณ ตีสองครึ่งนะครับ พักเบรกพอดี ก็ไปเลื่อนดูข่าวทวิตเตอร์ก็มีอยู่หลายข่าวเหมือนกันนะครับ ที่อัปเดตนะครับ เพราะว่า บ้านเรามันก็ตีสองบ้านเขาก็จะอ่าอันเวลาเท่าไหร่นะ เราจะเร็วกว่าอังกฤษ กี่ชั่วโมงหกชั่วโมงไหมถ้าจะไม่ผิดนะ โอเคนะครับ จะมีข่าวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในเนื้อข่าวเลยกัน ตอนนี้ผมเปิดทวิตเตอร์ดูสดๆใน iPad เลยนะครับ ก็ได้แคปไว้แล้วนะครับ ก็ ข่าวแรกนะครับ ผมจะนำเสนออย่างนี้นะครับ เป็นทางด้านของ อ่ะก่อนที่จะไปชมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ตอนนี้ต้องใช้เสียงเบาๆนะ เพราะว่าคนที่พักอยู่รอบๆข้างนะครับเกรงใจเขานะครับ เดี๋ยวเรามองดูก่อน <laughs> โอเค มันมีความอยากทำคลิปอะเนาะ โอเคข่าวแรกนิโคลาเปเป้นะครับ ตอนนี้นะครับสโมสรนีสนะครับจากฝรั่งเศสเนาะ การเจรจากำลังดำเนินอยู่ระหว่าง โอ จี ซี นิสและอาร์เซนอลนะครับ ตอนนี้นะครับนิโคลาเปเป้เนี่ย เขาบอกว่าไม่ได้บอกว่า ไม่ได้รับการบอกว่าจะเป็นตัวเลือกในการซื้อนั่นหมายความว่า ไม่ได้ซื้อขาดนะครับ แต่ว่านีสเนี่ยยื่นนะครับ จะเป็นการแค่ยื่นข้อเสนอยืมตัวนิโคลาเปเป้จนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้านะครับผม แต่ทุกฝ่ายเนี่ยตอนนี้กำลังเจรจายังคงเปิดกว้างอยู่ ในการว่าเออจะซื้อขาดหรือไม่ จะเป็นการยืมตัวใส่ออปชั่นซื้อขายขาดอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่นะครับมองแง่ดีก็เป็นเรื่องของสโมสรนะครับ มันก็มีเรื่องของค่าเหนื่อยของเปเป้นะครับ ตอนนี้ที่กำลังหารือกันอยู่นะเพราะว่า ตอนนี้นิโคลาเปเป้รับค่าเหนื่อยกับทีมเรานี่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์นะครับ ก็ ถ้ามันจะสอดคล้องกับที่มีข่าว เปโดเนโตนะของวูฟแฮมตันที่ เรามีข่าวอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าปล่อยนิโคลาเปเป้ได้แบบยืมตัว หรือว่าอาจมีออปชั่นซื้อขายขาดถ้าเล่นดี มีออปชั่นซื้อขายขาดเงี้ยไม่แน่นะครับ เราอาจจะ ที่มีข่าวอย่างหนักเลยที่มิเกล อาร์เตต้า ไฟเขียวนะเอดูไฟเขียวที่จะดึงตัวเปโดเนโตตอนนี้นะครับ ซึ่งเปโดเนโตก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าปล่อยนิโคลาเปเป้ได้นะครับ ผมอยากให้ปล่อยขาดนะนิดช่วยซื้อขาดด้วยเถอะนะครับ ถ้าปล่อยขาดได้ก็จะน่าจะดีนะครับ ทีนี้ก็ไปดูทางด้านของ เปโดเนโตเลยนะครับ ที่ในทวิตเตอร์เนาะ ตอนนี้นะครับฟาบริซิโอ โรบาโนนะครับก็ได้รายงานอัปเดตข่าวล่าสุด ซึ่งรายงานว่าเปโดเนโตเนี่ย ตอนนี้นะเขา ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ขอขึ้นทะเบียนย้ายทีมนะครับแต่ว่า เขาก็มีการกระตือรือร้นที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรย้ายทีมนะครับหมายถึงว่า ไม่ ไม่ขอขึ้นทะเบียนย้ายแต่ว่า เขาเรียกว่ากระตือรือร้นที่จะย้ายทีมมากกว่านะครับถ้าไปขึ้นทะเบียนย้ายถ้าไม่มีทีมไหนซื้อเนี่ยมันจะมันจะอันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ นิโคลาเปเป้ที่ผมรายงานเมื่อกี้นะก็รายงานจบไปแล้วเนาะ ผมผมผมเอาบรรทัดผมแคปมาแล้วบรรทัดมันซ้อนกันผมก็เลยรายงานข่าว มันค่อนข้างจะอันนี้หน่อยนะครับเอ่อนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเขาเรียกว่าอะไรเวสต์แฮมนะครับสนใจเอ็ดดี้อ่า ไอซ์ลีย์เมเลไนนะครับผมไปถึงข่าวของไอซ์ลีย์เมเลไนก่อนนะครับตอนนี้นะครับ เอ่อไอซ์ลีย์เมเลไนเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยคาดว่าจะปล่อยตัวไอซ์ลีย์เมเลไนโดยมีเวสต์แฮมบอร์นมัธแล้วก็ฟูลแลมนะครับและอีกสองสโมสรในยุโรปนะครับแสดงความสนใจนะครับแล้วก็มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยก็ได้แจ้งให้ ไมเลไนเนี่ยทราบแล้วนะครับว่า แจ้งอย่างชัดเจนเลยนะว่า ไมเลไนเนี่ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับแต่ มิเกล อาร์เตต้าก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็ ไมเลไนก็รับรู้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีทีมใดยื่นข้อเสนอเข้ามา มีแต่ข่าวว่าสนใจเฉยๆนะครับ อัปเดตเนาะข่าวของเปโดเนโตนะครับ มันมันเชื่อมโยงกับข่าวนิโคลาเปเป้ย้ายแล้วก็ถ้าย้ายจริงก็จะอาจจะซื้อเปโดเนโตที่อาร์เตต้านะครับมีไฟเขียว เขาเรียกว่าอะไร ที่จะซื้อเปโดเนโตนะครับ อาร์เซนอลนะครับ คาดว่าจอร์จเมนเดสเนี่ยจะเป็น key man สำคัญนะครับจอร์จเมนเดสเนี่ยจะเป็น key man ซึ่งเป็น เอเย่นนะครับ ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นนะครับทีนี้ค่าตัวของเปโดเนโต้นะมันจะอยู่ที่ห้าสิบล้าน ปอนด์นะครับที่โวลแฮมป์ตันตั้งไว้นะครับ แต่อาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าทีมเราคงไม่ไม่ไม่จ่ายถึงขนาดนั้นนะครับแต่ก็มีข่าวล่าสุดนะอาจจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณสามสิบห้า เอ่อ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดล้านยูโรบวกเจ็ดล้านยูโรอะไรเนี่ยที่ผมอ่านผ่านๆของ Twitter นะ ทีนี้นะครับข่าวต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับ สื่อข่าวของเบลเยียมนะครับรายงานเลสเตอร์ซิตี้นะครับพร้อมที่จะ ลดค่าตัวของเตเลมันนะครับเป็นข่าวของเตเลมันนะครับ พร้อมที่จะลดค่าตัวของเตเลมันนะครับตอนนี้เหมือนทีมเราเนี่ย ใจเย็นๆนะครับกำลังใจเย็นแบบเออไม่ไม่ไม่ใจร้อนเพราะว่าหนึ่งเราก็มีกองกลางอยู่แล้วหนึ่ง อัลเบิร์ตซามิโลคองกาแล้วก็กานิชาก้าที่ยังเล่นแบบได้ดีขยับขึ้นไปเล่นด้านบน cover ด้านบนได้ดีโหขึ้นลงได้ ทีนี้สไตล์การเล่นของยูริเตเลมันเนี่ยก็จะเหมือนของกานิชาก้านะครับเพราะนั้นทำให้ทีมเราเนี่ย ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องกระตือรือร้นที่จะไปเซ็นสัญญายูริเตเลมันเพราะว่า ยูริเตเลมันเนี่ยสัญญาเหลือแค่สิบเดือนนะครับตอนที่ผมรายงานมันเหลือสัญญาแค่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนตอนนี้สัญญาเหลือแค่สิบเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเลสเตอร์ซิตี้ปล่อยให้ยูริเตเลมันเนี่ยหมดสัญญานะครับ เขาก็จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นทันทีนะครับของเตเลมันนะ แล้วอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้เนี่ย ถ้าจะยื่นซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะกดราคาได้นะครับดังนั้นถ้า เลสเตอร์ซิตี้ไม่ยอมปล่อยตอนนี้ก็ต้องเสียฟรีนะครับอ่า เพราะอาร์เซนอลทีมเราตอนนั้นมีข่าวกับเตเลมัน อาร์เซนอลพร้อมจ่ายอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถ้า เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย พร้อมขายหรือว่าพร้อมลดราคาจริงๆ อาร์เซนอลยื่นยื่นไปยี่สิบห้าล้านปอนด์ให้คุณตอนนี้ นะครับคุณต้องขายแล้วแหละเพราะว่า ถ้าคุณปล่อยไว้แล้วเตเลมันไม่ต่อสัญญาคุณอาจเสียฟรีนะครับณตอนนั้นน่ะทีมเราก็อาจจะมีทีมที่กระโดดเข้ามาแย่งก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่า เป็นนักเตะฟรีเอเย่นถึงนักเตะจะมีใจให้ทีมเราก็ตามนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ต้อง รีบซื้อถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องรีบซื้อเพราะว่าอาร์เตต้าก็อยากได้นักเตะที่มีใจนะครับทีนี้นะครับ ไปทางด้านของข่าวอื่นๆเนาะ เอ่อ Official นะครับอาร์เซนอลยื่น ยืนยันปล่อยซาร่าเอ็ดดี้กองกลางดาวรุ่งวัยยี่สิบปีให้กับสโมสร เฮาซิตี้แบบสัญญาแบบยืมตัวนะครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดเนาะ ก็ เป็นนักเตะดาวรุ่งของเราก็จะสวมหมายเลขสิบเนาะ ทีนี้ข่าวต่อไปนะเดี๋ยวผมเลื่อนดูทวิตเตอร์ก่อนสักครู่ นะครับ ตอนนี้ก็ผมที่ผมพูดข่าวไปก็ตีสองสี่ห้าแล้วนะอัดข่าวไป นะครับนี่เลยทวิตเตอร์นะในทวิตเตอร์เห็นไหม โอ้อะไรเนาะนี่ เนี่ยเปโดเนโต้เห็นไหมครับทีนี้ก็ กดเข้าไปดูเลยนะครับ ผมก็จะเลื่อนข่าวดูประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็แคปไว้แคปไว้เนาะ แล้วก็ทีนี้มันแปลมันแปลไม่ตรงหรอกผมก็เอาคำพูดผมมาใส่ มาแปลให้ให้มันเหมือนแบบ เเป็นคำพูดตัวเองหน่อยนะครับ รายงานเมื่อกี้นะครับอาร์เซนอลพิจารณาในเปโดเนโต้นะครับผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ หลังจากรายงานว่าวูลแฮมป์ตันได้จัดการลำดับความสำคัญในการปล่อยนะครับก่อนก่อนเส้นตายก่อน deadline วันที่หนึ่งกันยายนนะครับเปโดเนโต้นะครับ ทีนี้ก็มาถึงข่าวอื่นๆบ้างนะครับปีแอร์นะปีแอร์โอบามาดิกโอบามิยังนะ ก็ต้องรายงานถึงว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นนักเตะ ของเราแล้วนะครับแต่เขาก็เคยเป็นอดีตกัปตันทีมทีมเรานะ เดอะแอตแลนติก ยู เค เนาะรายงานว่าเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับ โอบาเมยังนะครับผมนะ จากบาร์เซโลนา ข้อเสนอที่เชื่อกันว่า สิบห้า ล้านปอนด์บวกมาร์กอสอลองโซนะครับเพื่อย้ายสลับขั้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มเงินอีก สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อซื้อโอบาเมยังนะครับตอนนี้นะครับ บาร์เซโลนานะครับก็ไม่ได้ตอบรับข้อเสนอแต่อย่างใด นะครับตอนนี้นะ โอเค ข่าวอื่นนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับอาร์เซนอลนะครับ มีข่าวว่าอาจจะผิดกฎนะครับ Financial Fair Play นะครับของยูฟ่านะครับที่ใช้เงิน เกินนะครับซึ่งใช้เงินไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่ารายรับเนี่ย ยังไม่ถึง ยี่สิบ แต่รายรับเนี่ยมีอยู่ถึง ยี่สิบ กว่าล้านปอนด์เองเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับข่าวอาร์เซนอลนะ นะครับในวันนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรฉากหลังอาจจะไม่มีสวยๆนะครับก็มันเป็นที่ทำงานเนาะอยู่ที่บริษัทพักเบรกในช่วงกะดึกนะครับผมก็เอาเวลาว่างมานั่งอัดคลิปนะครับอยู่โต๊ะตัวเองนะครับ โอเคนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ที่ผมรายงานข่าวแบบนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้มิสเตอร์หมูนะครับ เอ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะ หมู เอ เอฟ ซี Arsenal เนาะผมก็จะไปลงมิสเตอร์หมูช่องหลักผมเลยนะครับ เอ่อโอเคก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ